สวัสดีค่ะพี่น้อง อีสานสะออนมื้อนี้พาสุจับมาเลาะป่าเลาะดงเด้อค่ะ ลอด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 ระวังไม้แง่ตาเด้อ เขาป่าใหญ่ค่ะป่าใหญ่พี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่เคยมาจักเทื่อค่ะบ่เคยมาเลิกๆแบบนี้นะอยู่ใส่เนาะเห็ดนี่เนาะพี่น้องแมวเอ้ยเห็ดที่ใส่เนาะคือบ่เห็นเห็ดจักดอกเนาะซาเพิ่นคือว่าได้หลายแท้เห็ดนี่เห็ดหยังสะอันหนึ่งเขาจะว่าเอาโอ้ยเป็นเห็ดเบื่อหรือเห็ดหยังบ่รู้กันละค่ะมาพี่น้องมาหาเลาะป่าเลาะดงคือกันค่ะมาหาเลาะป่าเลาะดงน้ำกันว่ามันคือกัน มาเลาะเบิ่งหม่องเห็ดออกค่ะแต่ว่าให้เพชรบอกก็สิหนีไปทางไม้ละค่ะพี่น้องนี่ดิเห็ดอีหยังอันนี้เขาเจ้าว่าผู้บ่เอาสนะฮะโอ้จักเห็ดกินได้นี่เห็ดอันนี้มันกินได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเป็นบ่เจ้าว่าบ่นี่พูดน่ะนอนกินแซวซะอยู่เดี๋ยวผมสำรวจมันด้วยไม่นอนบ่นี่ขาเขาก็เป็นตันๆแบบนี้นี่ค่ะเห็ดหยังทุกเจ้าว่านี่เป็นคล้ายๆอันนี้กินคือเห็ดละโงกนี่แหละค่ะเดี๋ยวพิสูจน์สำรวจกันเด้อค่ะเขาเจ้าบ่เอาดอกเห็ดอันนี้หันที่บ้านข่อยเขาเจ้าบ่กินเขาเจ้าว่าขย่านเบื่อว่าสั่นจะออกเป็นหมูแต่ว่าขาเขาคือตันค่ะพี่น้องเห็ดกินอยู่บนนี้นี่เดี๋ยวหลังเขาก็เป็นแตกแตกย้อนหนังกับบ่รู้ค่ะมันเห็ดหยังทุกเจ้าว่านี่ขาเขาจะเป็นจังซี่แต่ว่าอันดอกเถาการไม่นอนกินอยู่เด้อค่ะเดี๋ยวเขาสิเอาตัวนี้มีวงแหวนไหมมีวงแหวนรอบนอกรอบในผู้ใดธรรมดาบ่นี่ค่ะนี่นะงามๆเลยค่ะกินได้บ่สุมเจ้าว่าเนี่ยอันค่ายก็พบเห็ดนมกวางที่เพิ่นว่าเห็ดนมกวางนมหยังนะตัวของเขาข้างในเขาเป็นจังซี่เดี๋ยวค่อยเอาไปศึกษาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนี่เอาเลยนี่ไปศึกษาเบิ่งพร้อมนี่ไปต้มไว้ให้พี่น้องว่ากินได้สิเมียนเลยค่ะรอบนี้พี่น้องหลายคนเพิ่นก็ว่ากินได้กินได้เพิ่นว่านี่ดิที่เฮ็ดละโงกอันกินเขาค่ะพี่น้องกินไปแต่กินได้อยู่ด้วยล่ะแต่ว่านอนกินอยู่ได้ละมองนี่เนาะนี่ดิอันที่เน่าๆนะนอนกินอยู่ได้ล่ะเห็นบ่ดอกที่เขาเจ้าบ่เอา นี่ค่ะ ไปสิว่าหาหม่องตายบ่ ไปสิว่าอีกแล้ว กะต่าก็บ่มีแนวฮองเด้อค่ะเด้อ เอาดอกนี้นำ เนี่ย เห็ดนมกวางพุ้นนะ เบิ่ง พุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ กองเพ่งๆอยู่พุ้นนะ โอ้ เขาเจ้าบ่เอา นี่กองหนึ่งพี่ โอ้ย หวานหมูเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้นนะ กองบักใหญ่หนึ่งพุ้นนะ ขาก็บักใหญ่หนึ่ง เขาเจ้าบ่เอา บ่ฮู้จักของแซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยว เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้ งามๆเลย บ้านนี้บ่กินเด้อค่ะ เห็ดเด้อนี่ค่ะ บ่ได้กินทั่วทีปทั่วแดนเด้อบ้านอันนี้พี่น้องเอ้ย แต่ของเขาก็จะมีอันนี้ทางใต้นี่มันเป็นแต่กินได้บ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยจะเอาไปแล้วให้คอมเมนต์ ซุมเจ้าคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ นี่เด้ นี่ข้างในเขาจะเป็นจังซี่นะ ข้อยก็ไปเบิ่งช่องอื่นอยู่เด้ แต่ว่าอัน นี่ค่ะ ได้บักหลายหนึ่ง บ่คือกัน ลักษณะบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ พูดลงสิสัน ก็เป็นจังซี่ มีแนวกินอยู่ได้แหละพี่น้อง โอ้ย แนวกินแนวกินได้ เขาก็สิกินได้คือกันตัวเนาะ นี่ดิ โอ้ย งามได้ดิ เห็นอยู่ดินดงเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็สิงามแน่หั่นดิ แต่มีวงเว้นข้างในเป็นจังซี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งช่องอื่นนำ งวดนี้เขาจะเอา รอบนี้เขาจะเอาพุ่นน่ะ มึงดู มึงดูพุ่นน่ะ ตึงหัวตึงเงะอยู่ค่ะพี่น้อง งามๆเลยค่ะ พุ่น พุ่นดอกหนึ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย งามๆเลย งามเลย ไปทางพุ่นพี่น้อง อ้อมไปทางพุ่นบัดนี้ พุ่นน่ะ งามแท้ โอ้ย เห็ดหยังพี่น้องซุมเจ้า คอมเมนต์บอกข่อยหน่อยเด้อค่ะ พุ่นน่ะ งามหลายพร้อม นี่ค่ะ พุ่นน่ะ สุงุสงิอยู่ พุ่น งามๆเลยค่ะ นี่ พุ่นน่ะ โอ้ย งามแท้ ปาด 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 ปาดดิ นี่ น้องอันที่เห็นไว้ทางนั้น สวัสดีพี่น้องด้วยลูก เอาบ่มีปากสิ ยกมือซื่อๆ นี่ดิ อันนี้เขาเจ้าดึงแล้วบ่เอา เขาเจ้าก็ย่านเบี้ยคือกัน นี่ดิ เป็นลักษณะแบบนี้ ขาบักใหญ่หนึ่ง มันงามพี่น้องเอ้ย เห็ดอันมันนี่งามอีหลี พุ้นน่ะ ดอกเธอบานว่าซั่น โอ้ย สิเต็มกะต่าแล้วพี่น้องเอ้ย ซุมเจ้าเบิ่งเอาโลด พุ้น งามคือหยังนี่ นี่ นี่ มาเบิ่งพี่น่ะ สองสามดอกพี่ ถิ่มแซวซะ พุ้นมองนะ เขาบ่ได้ไปเอา ออกเป็นหมู่พี่น้อง ออกเป็นหมู่ ออกเป็นหมู่ ออกเป็นหมู่แบบนี้นี่หั่น ข้อยก็ว่ามันเห็ดอันนั้นแล้วนี่ นี่เด้ เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าย่านคือกัน พี่น้อง นี่ค่ะ นี่ นี่ เพราะเขาเป็นบานเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ถ้าเขาบานจะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ถ้าบาน อยู่ประมาณนี้ จัดไปเลยพี่น้อง นี่ค่ะ อยู่ประมาณนี้ จะกินได้บ่ได้เด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็คือเอาไป แล้วก็หาที่เจ้าคอมเมนต์ซื่อๆค่ะ นี่เอาเก็บเอาเลย นี่ที่เขาเจ้าบ่เอานี่ นี่เขาเจ้าลกออกมา เขาเจ้าบ่เอา นี่ค่ะ พุ่นนะ ลกกองไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ งามแท้ เขาบ่กล้ากิน มันต้องกินได้แหละพี่น้อง แมงไม้ก็กินอยู่นี่เด้ แมงไม้กัดอยู่ นี่ถ้า อันนี้เขาล่นแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ข้อยก็บ่รู้ว่าเห็ดหยังเด้อค่ะเด้อ เขาเจ้าก็สิวางไว้เป็นมื้อสองมื้อแล้วล่ะ ข้อยคิดว่า นี่ เอาเลย นี่ค่ะ นี่ ข้อยเห็นเขาเจ้าว่ามันนี่เห็ดนมกวาง มีเท่าเดียวอัน มีเท่ามาตัดตีนมาดู นี่ แต่ว่ากลิ่นเขาหอมๆอยู่เด้พี่น้อง กลิ่นคือเห็ดละโงกนี่ ข้อยมีบักนาวพร้อมแล้วค่ะ เข้าป่าไง ว้าย พ้ออีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สับลาบซุบรีบอยู่ เห็นบ่ โอ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่แล้วค่ะพุ้นน่ะ โอ้ย มาพ้อแต่ของดีแท้มื้อนี้มื้อ ว้าย เห็ด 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 เจ้ายังย่างกายเห็ดบัดนี้ เอ้ย จังใดนี่ ยายบานเจ้าเอาย่างกายเห็ดพุ้นน่ะ โอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง บ่ฮู้จักเขาเห็ดละโงกเห็ดกินอันนี้ พุ้นน่ะ พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น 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 บานเต็มหนึ่ง พี่เด้อพี่น้อง จะเบิ่งเด้อ จะเบิ่งเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย ขอ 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 ขอ
สองดอก
ใส่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ได้เห็ดสองดอก หาทุกข์หายากเนาะ พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาเด้เห็ดอันนี้ขนาด มีหลายดอก บ้านข่อยบ่กินค่ะ บ้านข่อยบ่กิน เห็ดเบื่อเพิ่นน่ะ เห็ดเบื่อ นี่ ซุมเจ้าเบิ่งเอาโลดเด้อ นี่ค่ะ อย่าเหยียบตีนเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดข้างหลัง ยืนซื่อๆ อยู่นี่ หยุดนิ่ง สต็อป ลูกข่อยนี่ นี่เด้อพี่น้อง โอ้ย เขาจะเอาเห็ดพอทำนี่เพิ่นว่า สิอึดสิอยากหยังเพิ่นว่า บ้านข่อยเพิ่นว่า พี่น้อง เอามันก็แม่นซี่ซะ มันไม่เห็ดเบื่อคือเพิ่นว่าบ่ เขาว่ามันเห็ดตะโลย บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง เห็ดอีหยังนี่ค่ะ คือเห็ดอันนั้นนะ นั่นนะ นั่นนะ คือบ่มีปอกซั่น นั่นเด้ เขาเกิดมาลักษณะนี้ ห้วย มันเป็นเห็ดเบื่อบ่พี่น้อง นี่เด้ เห็ดหยังซุมเจ้าว่า เพราะว่ามันเห็ดขี้กระเดือน หั่นน่ะ คือเป็นจั่งซี้ซั่น เด้ มีแนวกินอยู่ นี่นะ ซุมเจ้าว่ามันเห็ดขี้กระเดือนบ่ นี่ค่ะ ลักษณะคือเห็ดขี้กระเดือนเนาะค่ะเนาะ นี่ มันดูงามแต่ โอ้ เขาว่าเป็นเห็ดขี้กระเดือนนี่นี่ เจ้าว่าแม่นบ่ พุ้นน่ะ พี่น้องมันได้หน่อยเด้อค่ะ เจ้าเบิ่งดู พุ้น กองดู พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เป็นหมู่เลยค่ะ โอ้ย ข้อยคือสิบ่กล้าเก็บเอาเนาะมันเนาะ นั่นดิ ถ้าเห็ดกระเดือนก็ต้องมีปลวกแล้วเนาะ อันนี้บ่มีปลวก มันก็เกิดจังซี่ นี่ เห็ดหยังวะ
เห็ดเบื่อ เห็ดเหี่ยวก็คือขึ้นหลาย
แต่ว่ากะอัน มีอันนั้นกินอยู่เด้อค่ะ มีหมากไม้กินอยู่ เอาอยู่บ่เอาดิพี่น้อง ผู้ใดกำลังเกิดก็มีนี่เด้ น่ะ เห็ดละโงกเฒ่าบ่ คนใดเห็ดหยังวะ จังใดก็ขอเก็บไปสะก่อนละวะ ขอเก็บไปสะก่อนละ ว่าแต่ข่อยเขาเจ้าบ่กินเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย บ่กินเพราะว่ามันสิเบื่อเพิ่นนะ อันนี้เพิ่นก็ว่าเห็ดเบื่อได้นี่พี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ฮู้ดอก ข่อยเก็บไปให้ซุมเจ้าเบิ่งซื่อๆ นี่ เห็ดกินได้เบิดแล้วนี่ เพราะว่า โอ้ย บ่กล้าเอาดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวๆ ข่อยสิเก็บมาทางมื้อนี้ซะก่อน เพราะว่ามันเห็ดขี้กระเดือน แต่ว่าเขาเห็ดขี้กระเดือนก็ต้องมีปลวก ปลวกขาเนาะพี่น้องเนาะ หลายทีเด้พุ้นน่ะ ก็เป็นหมู่พุ้นน่ะ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ หลายหลายอยู่ หลายเติบค่ะ เก็บหลายเติบ ตัวเฒ่าก็บ่เอา นี่ค่ะ เอาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เอาไปถามเพิ่นเจ้าเบิ่ง นี่ ถ้าเป็นเห็ดขี้กระเดือนมันจะออกประมาณนี้เนาะ พี่น้องเจ้าบ่ นี่ดิ นี่ ถ้าเห็ดขี้กระเดือน เขาจะมีปลวกแบบนี้แม่นบ่ อันนี้ก็มีปลวกอยู่ ไผมาเหยียบของข่อยถิ่มนี่ โอ้ย ซุมผู้มาหาเห็ดนี่ เหยียบเห็ดข่อยถิ่มแล้วนี่เด้ นี่เด้ อันนี้ฮ้องว่าเห็ดขี้กระเดือนแบบนี้ แม่นบ่ซุมเจ้าว่ามันจะคือเห็ดเฟืองนี่ นี่เด้ บ่ ตัวนี้แม่นตัวนี้ แต่ว่าตัวนั้นบ่แม่นพี่น้อง นี่ ตัวนี้เห็ดขี้กระเดือนอยู่แม่นบ่ ให้ซุมเจ้าเบิ่งเด้อ เฮ้ยจ้า มันคล้ายๆกันอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง ลักษณะเขา แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีปลอกค่ะ ตัวนี้จะมีปลอกขา โอ้ย แต่ไม่มีปลอกขานี่ก็บ่เอาหรอกนะพี่น้องเนาะ กองไว้นี่แหละ เอาตัวมีปลอกขาดีกว่า นี่ตัวนี้ขี้กระเดือนนี่ เห็ดขี้กระเดือน ตัวนี้บ่กล้าเอา ได้สามดอก บ่กล้าเอาค่ะ บ่กล้าเอา พี่น้อง ลูกชายเขาเก็บได้สามดอก เห็ดผึ้ง เอาอยู่หม่องไหนอัน โอ้ย ลูกข่อย นี่พี่น้อง เห็ดแปลกๆ เห็ดบ่ฮู้จักหลายอย่างค่ะพี่น้อง หลายหลายเห็ดอยู่นี่ เห็ดหยังคือเห็ดขี้เถ้าเท่าที่เจ้าว่า นี่ เห็นบ่ ไม่เห็ดแนวเดียวกันบ่กับตัวข่อยเก็บเอา นี่ หลังเขาจะเป็นจังซี่ นี่หลังเขาจะเป็นแตกๆ เป็นเถ้าๆจังซี่ค่ะ กินได้แน่นอนเลยนี่ค่ะ เพราะว่ามีแมงไม้กินอยู่ นี่ อันนี้ชนิดที่สี่แล้วค่ะเด้อนี่ อันนี้คือแบบที่สี่ที่ข่อยเก็บมาค่ะพี่น้อง อันนี้กินได้บ่พี่น้อง คอมเมนต์บอกข่อยหน่อยเด้อค่ะ นี่การเรียนรู้เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็บ่เคยเก็บเห็ดชนิดนี้ค่ะ มันแปลกๆค่ะนะ ลักษณะตีนเขาจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ตีนของเขาเนาะค่ะเนาะ กีบดอกเขาก็อยู่ประมาณนี้ แต่ว่ามีแมงไม้กัดอยู่ค่ะ กินได้บ่พี่น้อง ไปเห็ดแบบใดค่ะ หลังแบบนี้ นี่ ก็มีวงแหวนพร้อมเนาะค่ะเนาะ นี่ก็ค่อยจะเก็บไปเนาะค่ะเนาะ นี่ เพราะว่าต้องกินได้เห็ดชนิดนี้ ใส่ลูกมีอีกบ่ เอาวางไว้ เอาวางกระตาทั้งพี่ ใส่น้องอันบอกแม่นะแม่เห็ด แม่จะได้หาเคลียร์หา เพราะมันอยู่ใกล้กันได้เห็ดอันนี้ ถ้าออกแล้วก็อยู่ใกล้กัน นี่นี่นี่พี่น้องเห็ดอัน เห็ดกอแดงนี่ กำลังเกิด ดอกน้อยๆค่ะ เห็นปะ เห็ดกอน้อย เห็ดแดงค่ะนะ โอ้ย น้องอันเตะได้นี่ค่ะ มุนปุ้ยเตะ มุนปะเตะเห็ดบัดนี้พี่น้องเอ้ย จักเห็ดอันใดไปเห็ดไหน น้องอันเตะมุนเหยียบมุนเลยพี่น้องนะดอกนี่ เฮ้ย มุนปะเตะเห็ดเพิ่นว่า แม่นอีหลีเด้นี่ นี่พี่น้อง กำลังสิขึ้นเห็ดอะ จักเห็ดหยังนี่ กำลังสิขึ้น นี่พี่น้อง เห็ดงามงาม โอ้ย เห็ดก็ได้ ปนกันมานิ่มตึมทืดพี่น้องเอ้ย นี่นะพี่น้อง เห็ดชนิดนั่นนะ นี่นะ นี่ดิ เห็ดชนิดนี้ ชนิดเดียวกันละครับตัวนั้น แต่ว่าขาเขาเป็นลักษณะนี้ค่ะ ข้อยก็เอามั่วนั่นละ ขาเขาเป็นลักษณะเดียวกันเลยกับเห็ดชนิดตัวนั้น บ่รู้ว่าเห็ดหยังพี่น้องคอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะ รอบหน้าเขาจะได้เก็บเอาดีๆค่ะ นี่ แต่เขาคิดว่ามันจะกินได้อยู่ได้เห็ดชนิดนี้ คือเห็ดขี้เถ้าขี้หยังไปสินะ เนี่ยค่ะ โอ้ยมาหาเก็บเห็ดบ่ฮู้จักเห็ดแปลกๆพี่น้องเอ้ยเคยกินตั้งแต่เห็ดเผิ่งเห็ดจังซี่แต่บ่เคยกินแม่ หลายแท้เห็ดจังซี่หั่นถ้าบ้านข่อยบ่กินค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมาเบิ่งดูบังนี่คุณน่ะ ดอกแง่ทั้งนั้นเลยค่ะ แง่หนามๆนี่นะเห็ดหยังเนี่ยคือมันงามคักแท้นี่นะ จะเบิ่งดูว่ามันเห็ดเดียวชนิดเดียวกันที่ข่อยเก็บนี่บ่ตีนคือกันแท้ นี่ นี่นะ ฮะน่ะ เห็ดหยังลักษณะแบบนี้ เจ้าเบิ่งดู พุ่นน่ะงามแต่เด้พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ วิธีใส่จักอันก็เด้อพี่น้องเด้อ พุ่น ปานเห็ดละโงกเอาโลดพุ่นน่ะ ตีนเขาเดี๋ยวเด้อบังปาดบังตีนก็เด้อ ตีนคือตีนตันอยู่สันพี่น้อง ทัดเบิ่งเนาะ ตันเบิดเลยค่ะ ลักษณะกีบดอกของเขาก็ประมาณนี้ เดี๋ยวพาพิสูจน์กัน นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่เฮ็ดอย่างพี่น้อง เป็นไอ้ใยแบบนี้นะเป็นใยแบบนี้นะแบบนี้นะ เป็นตุ้มเป็นตาอยู่ เฮ็ดอย่างพี่น้องบอกคอยเด้อค่ะ ใครเฮ็ดเบื่อค่ะบ่กินเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอัน ตัวนี้ดอกนี่ที่พาพิสูจน์นี่ของเขาจะตันแบบนี้เลยค่ะ ช่องอื่นเขาก็เบิ่งอยู่ค่ะที่พี่น้องแต่ว่าของเพชรเขาเจ้าคือบ่เป็นแบบนี้ เขาเจ้าก็บ่ได้ถ่ายชัดเจนเนาะเขาก็เบิ่งรวบๆไปที่เขาเจ้าอันเก็บไปเขาเจ้าก็บ่ได้ถ่ายชัดเจนบ่ได้วินิจฉัยแบบนี้นะ นี่ให้เบิ่งดอกเห็ดชัดเจนเลยค่ะ มันเห็ดเบื่อหรือเห็ดกินค่ะพี่น้อง ขอความรู้เด้อค่ะพี่น้องจากพี่น้องเนาะค่ะเนาะ บ้านไหนเคยเป็นเคยเห็นมีเห็ดแบบนี้ค่ะเคยกินบ่หรือบ่เคยกินก็บอกให้เด้อค่ะ ออกเป็นหมู่หมู่แล้วค่ะพี่น้อง เห็นเนาะมองแล้วเนาะออกเป็นหมู่ เห็นปะแล้วก็มาพี่อีกค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน เขาก็เป็นหมู่อยู่สิล่ะค่ะ คนกระเจียบถิ่มแน่อย่างแน่ละ คุณน่ะ มักใหญ่หนึ่งคนฟันถิ่มแน่ค่ะคุณน่ะ บ้านนี่เขาเจ้าบ่กินกันพี่น้อง ไม่รู้ว่ากินได้บ่ เนาะค่ะเนาะ ไม่รู้ว่ากินได้บ่คุณน่ะป๊อดดิ โพดพ่อบอกม่วบอกเสียง ดอกไงกับดอกกระเดีย อือหือคุณน่ะ เฮ็ดอย่างมันดอกไงโพดโพดแท้คุณน่ะ เจ้าเบิ่งดู ป๊าดดิ คุณน่ะ3-4ดอกคุณน่ะ คุณน่ะโคตรใหญ่เลยพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาเด้ บ่ธรรมดาไงซื่อๆได้พี่น้องโคตรละเลยค่ะ คุณน่ะเบิ่งดูดอกคุณน่ะอือหือดอกไงกับดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยเกือบซ้ำเขียนข่อยพุ่นน่ะเขาคิดว่า เจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะเฮ็ดหยังมาโดยดอกไงกับดอกกระเดียแท้ นี่ค่ะให้เบิ่ง ไอ้ ลักษณะของเขาเนาะค่ะเนาะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าก็จะบ่จับเขาเนาะจะบ่เอาออกค่ะนะถ้าเกิดว่ากินได้ ก็สิมาเอาพี่น้องมื้ออื่น นี่ค่ะ มื้อนี้ก็วันที่3พี่น้อง นี่หลังจากที่ ข่อยอันนี้เราเขาก็สิเอาคลิปลงเลยค่ะข่อยเมื่อบ้านเขาสิคลิปลงเลยเนาะค่ะเนาะ ถามซุมเจ้า พุ่นน่ะเขาจะเหยียบถิ่มเตะถิ่มมันหลายคักโพด เฮ็ดอันนี้ค่ะ พุ่นถ้าพูดกับกองเต็มหนึ่ง เขาจะเหยียบถิ่มเตะถิ่ม กำลังสิปิดคลิปพี่น้องเอ้ยเห็นเห็ดสองดอกนี่เพราะว่าคลิปมันยาวแล้วนะ เห็ดนมกวางอันนี้ นี่ลักษณะจังสิจะไม่เห็ดนมกวาง พี่น้อง นี่จะไม่เห็ดนมกวางแท้จริงเลยเนี่ย นี่ค่ะนี่จะไม่เห็ดนมกวางแท้จริงเลยนี่ ลักษณะเขาเห็นอันซองอื่นเขาเจ้าเก็บนะ นี่เดี๋ยวพี่น้อง นี่จะไม่เห็ดนมกวาง นี่มันเห็ดกินเขาว่า อื่นบ่กล้าเด้อค่ะเด้อตัวนี้เขาว่ามันเห็ดนมกวางแท้ๆเลยนี่ นี่จังแม่นพี่น้องเห็ดนมกวางอันนี้ นี่ค่ะ นี่แม่นเห็ดนมกวางอันนี้ นี่ของแท้เลยค่ะ พอแล้วพี่น้องเอ้ยนี่เห็ดนมกวางที่เพิ่นว่ามัน ช่องอื่นนั่นพอเห็นเขาเจ้าแบบนี้ ได้3 ดอก นี่ดินี่ดิแม่นบ่ทุกเจ้าวะ เนาะแม่นนี่เขาว่านี่ นี่หัวคือหัวนมนี่พี่น้องเห็นปะ เอ็ดทูรูขึ้นมานี่เฮ็ดนมกวางแท้ๆนั่นนี่แม่นตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้บ่แน่ใจค่ะโอ้ยสงสัยยันได้ถิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็สิเอาไว้อยู่ค่ะเอาแยกใส่ถุงไว้ต่างหากเอาคลิปสปิดคลิปนะพี่น้องนะ78 นาที19 นาทีแล้วค่ะ20 นาทีแล้ว เข้ามาแบบบ่รู้อัน เฮ็ดหลายชนิดค่ะพี่น้องนี่แหละค่ะ อันก็จะเลือกออกอยู่ค่ะพี่น้องเลือกออกแยกใส่ถุงไว้เนาะค่ะเนาะอันเฮ็ดที่เคยกินเขาก็จะใส่กระตาเขาก็สิหาต่อไปอีกอยู่ค่ะเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเต็มอยู่น้ำพุ่นนะหาเป็นหมู่กันหลายคนอยู่ค่ะพี่น้อง กะม่วนเติบอยู่ค่ะม่วนม่วนบ่ฮู้จักเฮ็ดแต่เขาก็เก็บพี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลายคนคอมเมนต์ว่าเฮ็ดอันนี้มันเฮ็ดกินได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จะสิแยกไว้ถามทุกเจ้าอีกทีนึงเมื่อเขาเทื่อเขาก็เสียฟ้าเอาคลิปลงเนาะค่ะเขาก็สิหาต่อไปนะพี่น้องเอาสำหรับที่นี้สวัสดีค่ะ